ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอมิกที่หลายคนรอคอยครับ Godzilla Dominion เนื้อหาในคอมิกเล่มนี้ จะเล่าเรื่องราวหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในหนัง Godzilla King of the Monster และจะอยู่ในช่วงเวลาก่อนเหตุการณ์ในหนัง Godzilla vs Kong เนื้อเรื่องหลักๆส่วนใหญ่ในคอมิก Godzilla Dominion จะบอกเล่าชีวิตของ Godzilla หลังจากการตื่นขึ้นของพวกไททันทั่วโลก ในเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า Rise of the Titan โดยฝีมือของ King Ghidorah ที่ซึ่งก็อดซิลล่าต่อสู้ด้วย และสามารถเอาคืนตำแหน่งราชันแห่งมอนสเตอร์กลับคืนมาจากกิโดราได้เรียบร้อย และที่แปลกใหม่ไปกว่าเรื่องอื่นๆของก็อดซิลล่าก็คือ ในคอมิกเล่มนี้จะเล่าเรื่องผ่านจากสายตาและมุมมองความคิดของก็อดซิลล่าเอง เพราะฉะนั้นแล้ว เนื้อหาในคอมิกเล่มนี้จะเน้นไปที่บรรยากาศการพรรณนาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ และไม่มีตัวละครมนุษย์เป็นส่วนประกอบหลักของเนื้อเรื่องเลยด้วย ถ้าหากเข้าใจข้อมูลพื้นฐานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไปหาคำตอบกันครับว่า หลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ Godzilla King of the Monster และก่อนจะเกิดเหตุการณ์ใน Godzilla vs Kong ตลอด 5 ปีที่เว้นว่าง Godzilla หายไปไหนและทำอะไรบ้าง ก็ขอเชิญพบกับ Godzilla Dominion ณ ใต้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็อดซิลล่าแหวกว่ายในน่านน้ำอาณาเขตของมัน ก็อดซิลล่ารับรู้ได้ถึงความรู้สึกทั้งหมด ได้จากภายใต้ท้องมหาสมุทรในเขตแดน ราวกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และแล้วก็อดซิลล่าก็มาถึงที่เกิดเหตุ ที่ซึ่งหน่วยลาดตระเวนชายฝั่งของสหรัฐกำลังต่อสู้กับสกิลล่า ไททันที่มีรูปร่างคล้ายกับแมงมุม แต่ความจริงแล้วมันเป็นสัตว์ประเภทเดียวกับปูนะครับก็อดซิลล่าจดจำสกิลล่าได้ หลังจากจบศึกของคิงกิโดราที่เมืองบอสตัน เธอคือหนึ่งในไททันที่ยอมศิโรราบก้มหัวให้กับเขา มันส่งเสียงคำรามเตือน หวังว่าสกิลล่าจะยอมถอยหนีไป แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างนั้น เธอไม่สนใจอำนาจของราชัน เพราะตอนนี้มันกำลังหิวกระหายสุดๆ และเหตุผลที่สกิลล่าถูกโจมตีจากพวกมนุษย์ ก็เพราะว่าเธอพยายามจะกินพลังงานจากหัวรบนิวเคลียร์เพื่อประทังชีวิต แต่ถ้าหากปล่อยให้เป็นแบบนั้น หัวรบนิวเคลียร์ที่นอนทิ้งอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรก็จะนำไปสู่การระเบิด และชีวิตทั้งหลายโดยรอบบริเวณ ทั้งบนบกและในท้องทะเลจะต้องล้มตาย หรือเลวร้ายไปกว่านั้น ระเบิดจะกระจายพิษจากรังสีนิวเคลียร์ไปทั่ว ธรรมชาติจะต้องสูญเสียสมดุลอย่างหนักแน่นอน เมื่อรู้ว่าเธอจะไม่หยุดจนกว่าจะได้กินอาหารที่เล็งไว้ ก็อดซิลล่าเป็นฝ่ายเข้าโจมตีสกิลล่าทันที แต่ก็ถูกเธอโจมตีกลับด้วยขาอันแหลมคม สคิลล่าพยายามใช้ระยางหนวดเข้าก่อกวนที่ใบหน้าของก็อดซิลล่า แต่เธอก็ถูกสะบัดกระเด็นไปล้มลงกับตู้คอนเทนเนอร์ ก็อดซิลล่าพยายามจะเข้ามาโจมตีซ้ำที่สคิลล่าแต่ก็ถูกหนวดของมันโจมตีที่ใบหน้าจนได้ นั่นทำให้ก็อดซิลล่าผงะถอยหลังไปชนกับป้ายไฟซึ่งใกล้ๆนั้นเองก็มีถังเก็บน้ำมันอยู่สะเก็ดของประกายไฟและก็อดซิลล่าที่เดินถอยหลังอย่างรวดเร็วเข้าไปชนทำให้เกิดการระเบิดลูกใหญ่ มันใช้หางฟาดสคิลล่าจนปลิวกระเด็น สคิลล่าส่งเสียงคำรามใส่ก็อดซิลล่า ก่อนที่จะล่าถอยหนีกลับไปในทะเล ในขณะนั้นเองพวกมนุษย์ก็สามารถเก็บกู้หัวรบนิวเคลียร์ที่ถูกทิ้งขึ้นมาไว้บนเรือได้อย่างปลอดภัย เมื่ออยู่ในน้ำสคิลล่าสามารถว่ายน้ำได้เร็วอยู่แล้วแต่บวกกับความหิวก็ยิ่งทำให้เธอว่ายน้ำเร็วไปกว่าเดิม ก็อดซิลล่าไม่ได้คิดจะว่ายน้ำตามสคิลล่าไปเพราะรู้ว่ามันจะไม่ท้าทายกับก็อดซิลล่าอีกในเร็วๆนี้แน่ และที่สำคัญก็อดซิลล่ามีความรู้สึกว่าตอนนี้ตัวมันเป็นที่ต้องการในสถานที่อื่นมากกว่า ระหว่างการว่ายน้ำเพื่อเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป ก็อดซิลล่านึกถึงว่า โลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างหลังจากที่คู่ปรับของมันอย่างคิงกิโดราตื่นขึ้น ในดินแดนแห่งนี้มีความไม่สมดุลมากมายแต่ในขณะเดียวกัน ดาวโลกก็ยังแสวงหาสมดุลยภาพครั้งใหม่ ก็อดซิลล่าซึมซับแร่ธาตุที่ปลดปล่อยมาจากธารน้ำแข็ง ที่กำลังละลายที่ขั้วโลกอันห่างไกล ลงสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ และหมุนเวียนไปตามกระแสน้ำไหลผ่านเกล็ดทั่วร่างกายของมัน สารอาหารจากแม่น้ำที่เชื่อมต่อกับท้องทะเล รวมไปถึงบ่อเกลือและแก๊สจากใต้ทะเลลึก ก็อดซิลล่าอาบกระแสน้ำของห้วงมหาสมุทรในระหว่างการว่ายน้ำ ราวกับว่ากำลังฟื้นฟูร่างกาย ก่อนหน้านี้เสียงของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนับล้านตัวส่งเสียงกระซิบด้วยความเจ็บปวดจากแนวฝั่งปะการังที่ถูกทำลายโดยฝีมือของมนุษย์ แต่ตอนนี้ธรรมชาติถูกฟื้นฟูจนอยู่ในสภาพที่ดีกว่าเดิมแล้ว ก็อดซิลล่าสามารถรู้สึกได้และพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ก็อดซิลล่าว่ายน้ำมาถึงจุดหมาย มันว่ายน้ำเข้ามาในเขตแม่น้ำของป่าดงดิบอเมซอน พื้นที่ของไททันที่มีชื่อว่า บีฮิมอธซึ่งในขณะนี้กำลังต่อสู้กับไททันอีกตัวไททันอัมฮูลุก อัมฮูลุกโจมตีบีฮิมอธจนงาข้างซ้ายหักกระจุย นี่เป็นผลพวงมาจากการที่กิโดราปลูกพวกไททันทั่วโลกขึ้นมาพร้อมกันทำให้กลายเป็นปัญหาของสังคมพวกไททันเกิดการแข่งแย่งอาณาเขตของกันและกัน ก็อดซิลล่าต้องทำหน้าที่แยกทั้งคู่ออกจากกันเพื่อคุมสมดุลในดินแดนของป่าอเมซอน บีมอสจู่โจมอัมฮูลุกกลับด้วยงาอันใหญ่ข้าง แต่ก็ถูกมันสวนกลับด้วยหมัดยางยืดจนน็อกสลบไป อัมฮูลุกจับที่งาของบีฮีมอส แล้วเริ่มลากร่างอันใหญ่โตของมันไปทำอะไรบางอย่าง ก็อดซิลล่าเข้าแทรกแซงทั้งสอง โดยการจับอัมฮูลุกโยนกระเด็นไปอีกทาง อัมฮูลุกรับรู้สถานะการเป็นจ่าฝูงของก็อดซิลล่า ว่ามันคือราชาของไททันทั้งมวล นั่นทำให้อัมฮูลุกยอมล่าถอยไป ทางด้านของบีฮีมอสก็ได้สติกลับมาลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งแล้วจึงเดินกลับเข้าถิ่นของมันไปเช่นกัน ก็อดซิลล่าที่เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไกลแถมมันเพิ่งต่อสู้กับสคิลล่ามาหมาดๆมันต้องการการพักผ่อน แต่ว่าสถานที่ที่ก็อดซิลล่าใช้ฟื้นฟูร่างกายและซึมซับพลังงานแสนอบอุ่นจากแกนโลก สถานที่แห่งนั้น ไม่มีอีกต่อไปแล้ว สถานที่ซึ่งเป็นเสมือนรังลับของมันถูกทำลายไปซะแล้ว จากระเบิดนิวเคลียร์ที่เซริซาวะสละชีพตัวเองเพื่อมอบพลังให้กับก็อดซิลล่าได้รวดเร็วขึ้น เพื่อฟื้นฟูพลังไปปราบคิงกิโดรา ก็อดซิลล่าดำดิ่งสู่ห้วงมหาสมุทรลึกกระแสน้ำที่เย็นเฉียบจากขั้วโลก ไหลสัมผัสร่างของมัน พร้อมน้ำที่อบอุ่นไหลย้อนกลับขึ้นมา เปรียบเสมือนเป็นหัวใจของโลก ที่ปั๊มสูบฉีดกระแสเลือดให้แก่มหาสมุทร หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปมากตามยุคสมัย นับตั้งแต่ก็อดซิลล่ามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ สถานที่ซึ่งเคยเป็นแผ่นดินใหญ่ มีผืนป่ารวมไปถึงสิ่งมีชีวิตที่หลากหลาย ตอนนี้กลับจมอยู่ใต้น้ำและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำแทน สถานที่ซึ่งเคยร้อนระอุด้วยลาวาและเผาไหม้ตลอดเวลา ตอนนี้กลับเป็นดินแดนที่เย็นและเงียบสงบ สถานที่ซึ่งเคยเป็นอารยธรรมโบราณอันยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยผู้คน เมื่อการเวลาผ่านไปกลับล่มสลายและถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานานแล้ว ในตอนนี้ก็อดซิลล่าก็มาถึงสถานที่ซึ่งเคยเป็นเสมือนบ้านสถานที่ซึ่งพวกเขาสร้างมันขึ้นมาให้กับก็อดซิลล่า สถานที่ซึ่งเคยมีผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกับมัน และเป็นสถานที่ซึ่งพวกเขาตายเพื่อมัน ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอีกต่อไปแล้ว ในขณะที่ก็อดซิลล่ากำลังเดินลงบันไดขนาดใหญ่ในบ้านหลังเก่าของมัน มันรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่าง อะไรที่มันไม่คุ้นเคยกำลังอยู่ที่นี่ ปลาหน้าตาประหลาดตัวหนึ่ง ว่ายน้ำพุ่งเข้ามากัดก็อดซิลล่าอย่างดุร้าย แต่ทว่ามันไม่ได้มาแค่เพียงตัวเดียว ราชาแห่งมอนสเตอร์กำลังจะถูกฝูงปลารุมกินโต๊ะอย่างหิวกระหาย สัตว์พวกนี้มีกลิ่นจากสถานที่ซึ่งลึกกว่านั้น โลกที่อยู่ใต้โลก ปลานักล่าเหล่านี้มาจาก Hollow Earth ก็อดซิลล่าไม่รู้จักพวกมัน แต่มันรู้ว่า ปลาพวกนี้ไม่สมควรจะอยู่ในที่แห่งนี้ แรงระเบิดที่ทำลายร่างของก็อดซิลล่าเมื่อครั้งนั้น ถูกสะเทือนเจาะลึกลงไปถึง Hollow Earth เป็นเหตุให้ปลากินเนื้อพวกนี้ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ ก็อดซิลล่าปล่อยลำแสงกำจัดพวกมันอย่างง่ายดาย ก็อดซิลล่าสังเกตว่า มันไม่ได้มีการจู่โจมเป็นสัตว์เดียวๆ แต่พวกมันออกล่าเป็นระบบฝูง เหมือนกับฝูงผึ้ง ที่ต้องจู่โจมเป็นหมู่คณะ โดยมีตัวราชินีนำ เจนิเตอร์ ปลากินเนื้อดุร้ายจากดินแดนใต้โลก ก็พุ่งทะยานขึ้นมาและเข้ากัดที่คอทำเอาก็อดซิลล่าต้องเสียเลือด แต่เจ้าปลาตัวใหญ่ก็ไม่ได้คณามือของราชันแห่งมอนสเตอร์แม้แต่น้อย เจนิเตอร์ถูกก็อดซิลล่ากระชากกระดูกสันหลังออกมาอย่างง่ายดาย เมื่อเจ้าจ่าฝูงตาย พวกปลาตัวที่เหลือต่างว่ายน้ำแยกย้ายไป และพวกมันจะไม่กลับมายังถิ่นของก็อดซิลล่าอีกแล้ว ก็อดซิลล่าพบว่าสถานที่แห่งนี้ไม่มีความอบอุ่นเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายจากใต้ผิวโลกเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป มันต้องออกว่ายน้ำเพื่อค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ เพื่อเป็นบ้านหลังใหม่สำหรับการพักผ่อนและฟื้นฟูพลังงานที่เสียไป ระหว่างการเดินทางครั้งที่สอง ก็อดซิลล่าต้องออกตามหาบ้านหลังใหม่ เพื่อฟื้นฟูพลังงานและการพักผ่อน มันหลับตาลง ปิดกั้นการรับรู้ทั้งหมด ทั้งการมองเห็นและการฟังเสียงรอบข้าง ประสาทสัมผัสของมัน รับเพียงแค่คลื่นในกระแสน้ำที่พัดผ่านกันไปมาบนโลกใบนี้ มันสัมผัสได้ถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ที่ซึ่งมันเคยได้ไปเยือนในอดีตเมื่อครั้งเนิ่นนานมาแล้ว สถานที่ซึ่งก็อดซิลล่าอาจจะสามารถใช้เรียกเป็นบ้านได้ แต่ถ้าหากไม่ได้เป็นเพราะคู่แข่งที่เคยขับไล่ก็อดซิลล่าออกไป ก็อดซิลล่าปรับ sense การรับรู้ความรู้สึกของมัน แล้วมองหาบางอย่างแปลกใหม่แทน ก็อดซิลล่าปีนขึ้นไปบนโขดหินแห่งหนึ่งแล้วยืนอยู่บนขอบหน้าผา มหาสมุทรนั้นเป็นส่วนหนึ่งของก็อดซิลล่ามาตลอดทั้งทะเลตื้นไปจนถึงห้วงลึกทั้งแก่นของรากฐานไปจนถึงส่วนที่กลวงเปล่าของใต้โลก พื้นผิวของน้ำเคยแบ่งแยกโลกทั้งสองใบของก็อดซิลล่าออกจากกัน เป็นเหมือนกระจกที่คั่นกลางระหว่างพื้นผิวบนบกและใต้น้ำ แต่ในตอนนี้ก็อดซิลล่ามองเห็นโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันคือโลกทั้งใบที่ล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ก็อดซิลล่าจะสัมผัสได้ถึงกระแสน้ำขึ้นและน้ำลงของดวงจันทร์ มันรับรู้ได้จากสายเลือดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในตอนนี้ก็อดซิลล่าดูเหมือนจะถูกดึงดูดจากดวงจันทร์ ที่เรียกหาตัวมัน มีเสียงกระซิบจากฟากฟ้าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในตอนนั้นก็อดซิลล่าเห็นภาพนิมิตเป็นภาพของมอทรา ผู้ยอมสละชีวิตให้แก่มัน เป็นเสมือนของขวัญที่มีค่าที่สุด การออกค้นหาบ้านหลังใหม่ยังคงดำเนินต่อไป ก็อดซิลล่าตัดสินใจกลับไปยังสถานที่เก่าแห่งนั้น ที่ซึ่งคู่อริเคยขับไล่มันออกไป แต่ในขณะนั้นมันสัมผัสได้ถึงบางอย่างใต้ทะเลลึก เสียงที่คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดก็อดซิลล่าที่ตอนนี้ต้องการพลังงานและการพักผ่อน แต่ว่าสัญชาตญาณนั้นบีบบังคับให้มันต้องออกเดินทางเพื่อไปสืบหาต้นตอของปัญหานี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อไปถึงสถานที่เกิดเหตุก็อดซิลล่าพบกับซากของปลาวาฬหลายตัวตายเกลื่อน มันสามารถสัมผัสผ่านผิวหนังได้จากในน้ำว่ามีกลิ่นของโลหะและน้ำมันคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ วาฬพวกนี้ถูกฆ่าโดยมนุษย์นั่นเอง แต่ถ้าว่ามีบางอย่างสิ่งมีชีวิตตัวอื่นอยู่ที่นั่น ไททันปลาหมึกยักษ์นากิกะ เจ้าปลาหมึกออกตามหาที่นอนพักอย่างสงบแต่กลับมาติดกับดักตาข่ายไฟฟ้าขนาดใหญ่ของมนุษย์จนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด การกระทำเหล่านี้นี่แหละที่เป็นการทำให้ธรรมชาติไม่สมดุล ก็อดซิลล่าเข้าไปฉีกกระชากตาข่ายเพื่อปลดปล่อยนากิกะ มันคิดว่าพวกมนุษย์ที่ละเมิดกฎของธรรมชาติก็เปรียบเสมือนได้ก่อสงครามกับท้องทะเลแล้ว เช่นเดียวกับเจ้าสามหัวที่เดินทางมาเพื่อจุดประสงค์เดียวนั่นคือการทำลายล้างไม่ใช่เพื่อการออกหาอาหารหรือเพื่อแย่งถิ่นที่อยู่ ตอนนี้พวกมันยังกล้าโจมตีก็อดซิลล่าด้วยตาข่ายอันใหม่ ถึงเวลาที่ราชันจะต้องโจมตีกลับคืน ก็อดซิลล่าโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำใกล้กับสถานีขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลและถูกโจมตีด้วยเฮลิคอปเตอร์ทันที พวกมนุษย์ที่คิดจะท้าทายกับมันพวกเขาคิดผิดซะแล้ว ก็อดซิลล่าที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้หยุดพัก มันยังคงออกว่ายน้ำต่อไป เพื่อออกตามหาสถานที่สำหรับเติมพลังงานให้กับร่างกาย มันใช้อุโมงค์ทางลัดใต้โลกสำหรับการเดินทางต่อไป ระหว่างทางมันก็ใช้หินแข็งที่อุโมงค์ สำหรับการเหลาคลีบหลังที่ตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเริ่มทื่อแล้ว ก็อดซิลล่าโผล่จากอุโมงค์ทางลัดมายังขั้วโลกเหนือ มันยังคงออกเดินทางต่อไป ระหว่างทางของเจ้าสัตว์ยักษ์ก็ว่ายผ่านผู้คนมากมาย รวมไปถึงว่ายผ่านเรือดำน้ำของโมนาร์ค จนในที่สุดมันก็มาถึงสถานที่ที่มันตามหา แต่ดูเหมือนว่ามันจะถูกเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเสียแล้ว ก็อดซิลล่าดำดิ่งลงไปข้างใต้เผยให้เห็นเศษซากของอารยธรรมโบราณ ซึ่งอาจจะเคยอยู่บนบกมาก่อน แต่ว่าตอนนี้กลับจมอยู่ใต้น้ำ เมื่อก็อดซิลล่าว่ายมาถึงพ้นน้ำ มันสัมผัสได้ว่าเจ้าคู่ปรับเคยอยู่ที่นี่ ในขณะที่ก็อดซิลล่ากำลังเดินขึ้นฝั่ง มันจึงส่งเสียงคำรามเพื่อบอกจุดประสงค์ แต่ก็ไม่มีการตอบโต้กลับมา มีเพียงแค่ความเงียบที่ปกคลุมรอบพื้นที่ แต่ดูเหมือนว่าก็อดซิลล่าจะไม่ได้อยู่ตัวเดียวจริงๆ มีบางอย่างซุ่มจับตาดูมันอยู่ใต้น้ำ ก่อนจะปรากฏตัวขึ้นมาโจมตี นั่นคือไททันที่ชื่อเทียแมท เจ้าไททันงูทะเล พุ่งขึ้นมาเข้าพันรอบตัวก็อดซิลล่า ก่อนจะดึงลากลงไปใต้น้ำ จากการถูกรัดก็อดซิลล่ารับรู้ได้ว่าเทียแมทนั้นแข็งแกร่ง แถมเกล็ดของเธอยังมีความแหลมคมอย่างมาก มันเฉือนบาดลึกไปทั่วลำตัวของก็อดซิลล่า แต่ก็อดซิลล่านั้นแข็งแกร่งกว่า มันสวนเทียแมทกลับเพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการ เจ้างูทะเลป้องกันตัวด้วยการพ่นละออง ที่ทำให้ก็อดซิลล่ามองไม่เห็น ถึงแม้ก็อดซิลล่าจะถูกทำให้แสบตาจนไม่สามารถตอบโต้กลับได้ แต่มันยังสามารถใช้ประสาทสัมผัสอื่น เพื่อเจาะจงตำแหน่งของคู่ต่อสู้ จนหันไปประจันหน้ากับเทียแมทก่อนที่มันจะว่ายมาจู่โจมจากทางด้านหลัง ก็อดซิลล่าถูกเทียแมทเข้ารัดที่ลำตัวอีกครั้ง ความแหลมคมของเกล็ดของมัน มันให้ความรู้สึกมันถูกฟันแหลมนับร้อยซี่ทิ่มแทงไปทั่วทั้งร่าง ในขณะเดียวกัน ก็อดซิลล่าก็ค่อยๆถูกดึงจมลึกลงไปเรื่อยๆ และเรื่อยๆ ก็อดซิลล่ารู้ตัวว่าการสู้ในน้ำทำให้มันเสียเปรียบ เพราะเทียแมทมีความคล่องแคล่วและแข็งแกร่งกว่าเมื่ออยู่ใต้น้ำ มันต้องหาทางลากศึกนี้ขึ้นไปบนบกให้ได้ แต่ทว่าในตอนนี้มันถูกลากลงมาลึกเกินกว่าจะอยู่ใกล้ชายฝั่งซะแล้ว ทั้งคู่ดำดิ่งลึกลงไปเรื่อยๆ สู่อุโมงค์ลับแห่งหนึ่ง โชคช่วยของก็อดซิลล่า สุดท้ายปลายทางก็พาทั้งสองโผล่ขึ้นมาที่ถ้ำแห่งหนึ่งจนได้ ก็อดซิลล่าจับเจ้างูทะเลออกมาจากการกัดคอ แล้วใช้หางฟาดมันกระเด็นขึ้นไปบนฝั่ง เทียแมทที่ขัดขืนอะไรไม่ได้เมื่อขึ้นมาบนบก ได้แต่ดิ้นไปดิ้นมาเมื่อถูกก็อดซิลล่าใช้เท้ากดหัวเอาไว้ เมื่อก็อดซิลล่าปล่อยเท้า เทียแมทจึงออกมาขู่ใส่ศัตรูอย่างท้าทาย แต่มันกลับถูกตอบสนองโดยเสียงคำรามที่น่าเกรงขามกว่าหลายเท่า เทียแมทจึงเลือกที่จะล่าถอยแล้วเลื้อยกลับลงน้ำไป ก็อดซิลล่าเข้าสำรวจภายในถ้ำ การเดินทางอันยาวนานของมันใกล้จบลงแล้ว สถานที่แห่งนี้เคยเป็นรังเก่าของก็อดซิลล่านั่นเอง ภายในถ้ำมีร่องรอยของอารยธรรมเก่าแก่หลงเหลืออยู่ รูปปั้นของสายพันธุ์ก็อดซิลล่า รวมไปถึงภาพแกะสลักการใช้ชีวิตร่วมกันกับมนุษย์ และก็อดซิลล่าในสมัยโบราณ ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นบ้านเก่าของมัน แต่มันรู้สึกได้ว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง เจ้าคู่ปรับของมันนั้นไม่เหมือนเดิม ก่อนที่เจ้างูทะเลจะมายังที่แห่งนี้ มันเคยมีสัตว์ตัวอื่นอาศัยอยู่ เจ้าตัวนี้ มันพบหัวกะโหลกของสัตว์สายพันธุ์คู่ปรับในอดีต สปีชีส์ของพวกคองที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อน สุดท้ายก็อดซิลล่าก็เดินทางมาถึงบ้านแล้ว แต่ก่อนจะถึงเวลานอนพัก ณ สถานที่แห่งนี้มันสามารถสัมผัสได้ถึงไททันตัวอื่นจากทั่วโลก ก็อดซิลล่าส่งสัญญาณให้พวกมันทุกตัวไปหลับเช่นเดียวกับมัน ก่อนที่มันจะเตรียมตัวไปนอนในบ้านหลังใหม่ ที่ซึ่งมันจะสามารถใช้พักผ่อนและฟื้นฟูเอาเรี่ยวแรงได้สักที จบลงไปแล้วสำหรับคอมิก Godzilla Dominion ถ้าใครอยากจะรู้เนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็ต้องไปดูในหนัง Godzilla vs Kong กันนะครับ สำหรับผมแล้วคอมิกเล่มนี้ก็ใช้วิธีการเล่าเรื่องออกมาคล้ายกับสารคดีตามติดชีวิตของสัตว์ประหลาดเลยครับ ถือว่าแปลกใหม่ดีสำหรับคอมิก Godzilla ครับ เพราะมันทำให้เรารู้ว่า Godzilla ทำหน้าที่อะไรบ้าง ในช่วงเวลาหลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ Godzilla King of the Monsters ครับ ส่วนเล่มต่อไปจะถึงคิวของคอง ในหัวคอมิกชื่อเล่ม Kingdom Kong เป็นเรื่องราวของทีมโมนาร์คและคองบนเกาะกะโหลก ก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในหนัง Godzilla vs Kong ครับ ชาวไคจูอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ทางช่อง Kaiju Kingdom ก็ทำเพลย์ลิสต์สำหรับรับชมคลิปสรุปคอมิกของ Monsterverse เล่มก่อนๆเอาไว้เรียบร้อยแล้ว หากใครที่มาใหม่ก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมแบมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ